สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ต้องยอมรับว่าเป็นสงครามบนโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่อง มีต่อเนื่องมาเป็นเดือนแล้ว ระหว่างคนไทยกับคนเขมร บนโลกออนไลน์เนี่ยถกเถียงกันเรื่องความเป็นเจ้าของเรื่องเอ่อวัฒนธรรมประเพณีต่างๆว่าใครเป็นต้นกำเนิดใครเป็นเจ้าของนะครับผมสาเหตุมันเกิดจากเรื่องราวเล็กๆระหว่างกุนขแมร์ก็คือมวยเขมรกับมวยไทยนะครับต้นเหตุเล็กๆลามไปถึงเ เพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งก็คือลาวสาเหตุที่มันลามไปถึงเพราะว่าคนลาวประเทศลาวหรือรัฐบาลลาวเนี่ย ส่งเสริมให้เขมรเนี่ย เข้าแข่งขันร่วมกับเขมรคือสนับสนุนเขมรในการจัดการแข่งขันกุนขแมร์มันก็มีลามไปถึงว่าไทยจะแบนคนลาวคนเขมร นักมวยลาวนักมวยเขมรที่มาหากินมาต่อยในเวทีในเมืองไทยเนี่ยจะถูกแบนไปด้วยหรือลามไปจนกระทั่งว่า จะ แอนตี้แรงงานลาวแรงงานเขมรที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยมาหากินในเมืองไทยเนี่ยมันลุกลามไปขนาดนั้นและตอนนี้ก็ยัง ยังโต้เถียงกันไม่ต่อเนื่องเอ่อยังโต้เถียงกันอย่างต่อเนื่องเลยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะจบวันไหนนะครับผมระหว่างไทยเขมรทีนี้ ก่อนที่เราจะตัดสินว่า ใครถูกใครผิดหรือไอ้ประเพณีควรจะเป็นของใครไม่เป็นของใครเนี่ยผมอยากให้พวกเราเนี่ยได้มาศึกษาประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนะครับผมประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย มีความสัมพันธ์กันยังไงติดต่อกันมาอย่างไง มีความ ทางการเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็ ไอ้ประวัติศาสตร์นี้มันก็อาจจะจริงหรือไม่จริง มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันมีหลักฐานบันทึกไว้ของคนต่างประเทศ และก็คนไทยที่เป็นบันทึกเอาไว้ระหว่างไทยกับเขมรนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่า ขอมกับเขมรเนี่ยเป็นคนละชาติพันธุ์ไม่ใช่เป็นคนกลุ่มเดียวกันนะครับผมเป็นคน คนละชาติกันคนละเชื้อชาติคนละสายพันธุ์กัน คืออาณาจักรขอมเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาก่อนในสมัยโบราณนะครับ เป็นผู้ ก่อตั้งเป็นผู้ก่อสร้างนครวัดนะครับผมโดยเอาวัฒนธรรมของอินเดียซึ่งเกี่ยวกับศาสนาฮินดูเนี่ยมาสร้างนครวัด อาณาจักรขอมเอ่อที่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยต่อมาได้ถูกเขมร นะครับล้มอำนาจ แล้วก็ฆ่าเจ้าเมืองยึดครองอาณาจักรขอมนะครับโดยคนเขมรเนี่ยจริงๆแล้วก็คือทาสของขอมนะครับเป็นเป็นบริวารของขอมแต่ชนชั้นล่างที่เป็นบริวารเนี่ยได้ก่อการปฏิวัติและโค่นอำนาจกษัตริย์ของอาณาจักรขอมลงและเขมรก็เป็นกษัตริย์ต่อนะครับ แล้วส่วนหนึ่งของคนขอมเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรขอมขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วเนี่ยก็ต้องอพยพหนีการอพยพเนี่ยได้อพยพมาในเมืองไทย เราจะเห็นว่าล่องรอยของคนขอมที่อพยพนาในเมืองไทยเนี่ยก็คือ เมืองละโวคือปางสามยอดที่ลพบุรีนั่นแหละคือ อาณาจักรขอมซึ่งมาตั้งถิ่นฐานใหม่หลังจากถูก เขมรยึดครองไปแล้วนะครับแล้วก็มีปราสาทหินเมืองพิมายหรือแถวภาคอีสานเนี่ยจะมีปราสาทหินหลายๆแห่งซึ่งเป็นคนขอมนี่แหละซึ่งอพยพมาแล้วก็สร้าง ปางไอปางเหล่านี้หรือปราสาทเหล่านี้เอาไว้ให้เป็นร่องรอยได้ศึกษาที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ทีนี้ ขอมเนี่ยเมื่อมาอยู่อาณาจักรไทยที่เป็นเมืองไทยอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็จะมีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง เป็นอีกสายเผ่าพันธุ์หนึ่งของคนไทยนั่นก็คือฝั่งทางสุโขทัยซึ่งเจริญรุ่งเรืองมา พร้อมๆกับที่ขอมเข้ามาพอดี เพราะฉะนั้นต้นกำเนิดของคนไทยเนี่ยผมก็น่าจะเดาได้ว่า ต้นกำเนิดของคนไทยเชื้อสายของคนไทยเนี่ยก็มาจากขอมซึ่งมาอพยพมาอยู่ที่เมืองไทยและก็เป็นสายทางสายสุโขทัยจนมาถึงอยุธยานี่แหละที่เป็นคนไทยดั้งเดิมซึ่งอยู่ในประเทศไทยนี่คือที่มาของประวัติศาสตร์ แล้วทีนี้ประวัติศาสตร์แถวช่วงอยุธยาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีบันทึกเอาไว้ก็มีแต่ว่าในประวัติศาสตร์ไทยเขียนไว้ว่าเขมรก็อาศัยจังหวะที่ไทยไปรบกับพม่า ต้องยุ่งกับการต่อต้านการรบชิงดินแดนกันระหว่างพม่าทำสงครามกับพม่าเขมรก็จะเข้ามาตีหัวเมืองปล้นสะดมของคนไทยอยู่เป็นประจำแต่ คนไทยก็ยังปลีกตัวไฟกำลาบไม่ได้เพราะยังติดพันเรื่องสงครามกับพม่าอยู่ก็จะมีสมัยสมเด็จพระนเรศวรนี่แหละเคยไปยกทัพไปตีเอาเขมรเป็นเมืองขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเขมรก็จะกลายเป็นเมืองขึ้นของคนไทยตลอดมาตั้งแต่สมัย พระนเรศวรเรื่อยมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย ต้นรัชต้นรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็ยังมีบันทึกเกี่ยวกับ เขมร ว่า เขมรเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของคนไทยอยู่ คือทางกรุงเทพเนี่ยก็จะส่ง ราชวงศ์หรือส่งคนไปปกครองที่พัตบองเสียมราช และทางเขมรเนี่ยก็ต้องส่งสวยใครจะขึ้นเป็นกษัตริย์เขมรเนี่ยก็ต้องผ่านการยอมรับจากพระเจ้าแผ่นดินของไทยก่อน นั่นคือ อาจจะสรุปง่ายๆก็คือเขมรเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยายันรัตนโกสินทร์ พอมาถึงรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเนี่ยของรัตนโกสินทร์ของไทยในรัชกาลที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีเรื่องการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก อังกฤษ ได้พม่าเป็นอาณานิคมส่วนฝรั่งเศสเนี่ยมาได้อาณานิคมฝั่งอินโดจีนก็คือเวียดนามลาวเขมร ทางฝรั่งเศสเนี่ยก็ลุกลานมาถึง เมืองไทยคือได้เขมรมาแล้ว แล้วก็จะมากดดันให้ประเทศไทยเนี่ย อาจจะเอาไทยเนี่ยเป็นอาณานิคมด้วยแต่ว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยสมัยก่อนพระมหากษัตริย์ไทยสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ใช้วิธีการที่ยอมเสียผลประโยชน์ส่วนหนึ่ง นั่นก็คือเสียเมืองขึ้นนั่นก็คือยอมเสีย พัตบองเสียมราชซึ่งอยู่ในเขมรจำปาสัก หรืออาณาเขตส่วนหนึ่งที่อยู่ในลาวเนี่ยยกให้ฝรั่งเศส เพื่อแลกกับ จังหวัดตราดซึ่งเป็นจังหวัดในของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยแลกจังหวัดเดียวเพราะว่าจังหวัดตราดเนี่ยอยู่ในเอ่ออยู่ในการปกครองซึ่งเป็นเมืองไทยมาก่อนแลกเปลี่ยนกันให้ทหารฝรั่งเศสเนี่ยกองทัพของฝรั่งเศสเนี่ยถอนออกจังหวัดตราดแล้วก็ยอมเสียดินแดนซึ่งเป็นของเขมร นั่นก็คือจุดสิ้นสุดของการเป็นเมืองขึ้นของเขมรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย พระมหากษัตริย์เขมรเนี่ยถ้าอยากจะใครจะขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยต้องผ่านการยอมรับจากไทยคือคนไทยต้องมาแต่งตั้ง ให้คนไทยแต่งตั้งสวมมงกุฎกษัตริย์ที่เมืองไทยทำพิธีที่เมืองไทยแล้วก็กลับไปเป็นเจ้าเมืองเขมรเป็นกษัตริย์เขมรนะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ ที่ว่า ใครเคมวัฒนธรรมนะครับผมคือจริงๆแล้วประวัติศาสตร์มันไม่จบยังไม่จบมันจะมีสมัยช่วงสงครามเย็นนั่นก็คือสมัย คอมมิวนิสต์นะครับผมคือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยหลังจาก เวียดนามเนี่ย ทำการสู้รบกับฝรั่งเศส ไล่ฝรั่งเศสออกไปเป็นเจ้านาเป็นอาณานิคมแล้วเนี่ยคือเวียดนามก็จะได้อิสรภาพคืนจากฝรั่งเศสฝรั่งเศสถอนตัวไปถอนทัพกลับไปเพราะว่าเขมรเนี่ยเอ้ทางกรรมทางเวียดนามเนี่ย สู้รบที่เดียนเบียนฟูที่กัมพูชาเนี่ยไอ้ที่เขมรเอ้โทษครับผมสับสน รบกันระหว่างเวียดนามกับ ฝรั่งเศสเนี่ยเวียดนามเป็นฝ่ายชนะ พอเวียดนามชนะก็ได้อิสรภาพแต่มันก็มีคอมมิวนิสต์สายคอมมิวนิสต์เข้ามายึดครองอีกนั่นก็คือคอมมิวนิสต์สายจีนกับสายรัสเซีย มันก็มีช่วงสงครามเย็น ที่เป็นช่วงที่คอมมิวนิสต์เข้ามา ในประเทศไทยได้ เวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ได้ลาวเป็นคอมมิวนิสต์ ได้เขมรเป็นคอมมิวนิสต์ ก็เข้ามาจะถึงประเทศไทยอีกภัยคอมมิวนิสต์เข้ามาอีกสำหรับประเทศไทยพอพ้นฝรั่งเศสยุคล่าอาณานิคมก็มีลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาอีกซึ่งสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมจะกลัวมากเรื่องคอมมิวนิสต์นะครับผมคนไทยจะมี การปลุกใจว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยคือผู้ร้าย เราจะไม่ยอมเป็นผู้ร้าย เราจะไม่ให้ผู้ร้ายเข้ามาปกครองคือไม่ให้รัฐธรรมนูญเข้ามาเพราะนั้นมันจะมีเกิด สงครามเล็กๆขึ้นแถวแถวชายแดนภาคอีสานประเทศไทยเนี่ย เพราะว่าเวียดนามเนี่ย ค่อยๆยึด ค่อยๆยึดลาว ยึดเขมร พอยึดได้แล้วเนี่ยประเทศเหล่านั้นกลายเป็นคอมมิวนิสต์หมดก็พยายามที่จะยึดไทยเวียดนามเคยประกาศไว้ว่าจะเข้ามายึดกรุงเทพภายในวันเดียว นะครับผมนั่นเป็นคำพูดเพราะนั้น ช่วงนั้นก็จะมี วีรบุรุษขึ้นมาอีกชุดหนึ่งของคนไทยก็คือทหารพราน ทหารพรานเนี่ยจะเป็นกองรบหลัก ที่เข้าไปต่อต้านทหารเวียดนามหรือทหารเขมรแดงทหารลาว ที่เป็นสายคอมมิวนิสต์นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงที่อเมริกาถอนตัวในสงครามเวียดนามแล้วเวียดนามเข้ามาตีเขมรเขมรแตก คนเขมรเนี่ย ต้องอพยพหนีจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยเราเคยจะได้ยินสมัยเราเป็นเด็กว่า เรามีตั้ง ศูนย์อพยพของคนเขมรที่ทะลักเข้ามาหนีตายเข้ามาเนี่ยเยอะแยะไปหมดเป็นแสนคนแถวแถวตาพญาหลายๆที่นะครับผมเราตั้งเป็นศูนย์อพยพเพื่อช่วยเหลือคนเขมรตามหลักมนุษยธรรมนี่แหละนี่คือสิ่งที่เราเคยช่วยเขมรเอาไว้นะครับก็คือตอนที่เขมรพนมเปญแตก ถูกเวียดนามบุกถูกคอมมิวนิสต์บุกแล้วก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเขมรเนี่ยอีตอนนั้น ประเทศเขมรเนี่ยมีประชากร เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า ล้านคนถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปจนถึงหนึ่งในสี่คือมีคนตายในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยสองล้านกว่าคนประมาณสองล้านห้านะครับนี่คือประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกที่โลกบันทึกเอาไว้ เพราะนั้นพอเรารู้ประวัติศาสตร์อย่างนี้นะครับผมคือเขมรเนี่ยเขาไม่เคยได้รับอิสรภาพ สมัยโบราณก็เป็นเมืองขึ้นของไทย ถึงแม้จะไทยจะไม่ได้ไปปกครองให้เขาปกครองเองแต่ไทยก็ส่งเอาข้าราชการระดับหัวแถวเนี่ยไปปกครองเขมรอีกทีไปควบคุมอีกทีควบคุมกษัตริย์อีกที ซึ่งมีตระกูลอภัยวงศ์นี่แหละที่เคยไปอยู่เขมร จนกระทั่ง ฝรั่งเศสยึดกลับคืนมาได้เนี่ย ล่าอาณานิคมได้บีบให้ไทยปล่อยดินแดนให้เขมรเนี่ยไปถูภายใต้ของเอ่ออำนาจของฝรั่งเศส ไทยถึง ได้ตัดเขมรออกไป ที่เราก็ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนรับผิดชอบเกี่ยวกับเขมรเพราะว่าตกไปเป็นดินแดนของฝรั่งเศสจนกระทั่งฝรั่งเศสถอนตัวไปแล้วเขมรก็เป็นอิสระแต่ความเป็นอิสระก็คือปกครองด้วยระบอบ คอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจว่าการรับข้อมูลข่าวสารของคนเขมรเนี่ยมันจะถูกปิดกั้นและช่วงนี้ทำไมมันเกิดในช่วงนี้ ทำไมเขมรเกิด กระแสรักชาติขึ้นมาในช่วงนี้เป็นเพราะว่าเขากำลังเลือกตั้ง เลือกตั้งสสเหมือนประเทศไทยนี่แหละที่กำลังจะเลือกตั้งเขาก็เลยทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลยปลุกกระแส ข้างชาติให้กับประชาชนเขาเพราะว่าการรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยรัฐบาลเป็นคนกำหนดว่าจะให้เขารับข่าวสารด้านไหนก็คือแนวที่ต่อต้านแนวที่เป็นเสรีเนี่ยเขาก็จะปิดกั้นเพราะฉะนั้นคนเขมรก็จะถูกปลุกระดมได้ง่ายถูกล้างสมองได้ง่ายเหมือนกับคนลาวคนลาวเนี่ยมันมีทั้งลาวแดงและก็ลาวลาวแดงก็หมายถึงลาวที่เป็นคอมมิวนิสต์ที่อยู่ฝั่งเวียดนามที่นิยมเวียดนามเกลียดคนไทยแต่ก็มีลาวแถวชายฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะเคยมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนไทยเคยมาทำงานที่เมืองไทยก็จะมีความรู้สึกความเป็นพี่เป็นน้องกับคนไทยแต่ลาวอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าลาวอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ชอบคนไทยต่อต้านคนไทยมองว่าไทยลักเอาโน่นขโมยโน่นขโมยนี้คล้ายๆกับเขมรนี่แหละลักษณะเดียวกันคือเขาถูกปลูกฝังมาอย่างนั้นถูกปิดกั้นข้อมูลข่าวสารเพราะนั้นก็เราจะเห็นว่ามีคนลาวส่วนหนึ่งเหมือนกันนะที่ยอมรับว่าไทยเนี่ยเป็นเมืองพี่เมืองน้องแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบคนไทยไปนิยมเวียดนามนะครับเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์เพราะว่าประเทศของเขายังเป็นคอมมิวนิสต์ข่าวสารการรับรู้เนี่ยเขายังรู้ไม่ถึงการปลุกระดมการล้างสมองการออบอกให้เชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเชื่อตามนั้นและประวัติศาสตร์เนี่ยเนื่องจากเขาถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าตอนที่เขมรแดงช่วงพลพตฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรเนี่ยคนที่มีความรู้คนที่มีการศึกษาคนที่มีเป็นความรู้มีทักษะดีๆด้านต่างๆเนี่ยจะถูกฆ่าหมดชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นที่ไม่ถูกฆ่าถ้าใครใส่แว่นเนี่ยผมเคยอ่านเรื่องเกี่ยวกับนักข่าวที่เคยไปทำข่าวช่วงกรุงพนมแตกกรุงพนมกรุงพนมเปญแตกเนี่ยใครใส่แว่นเนี่ยหมายถึงเขาจะหมายถึงว่าคนที่มีความรู้หนังสือเขาจะฆ่าทิ้งหมดเลยเพราะนั้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยคนที่มีความรู้ในประเทศเขมรเนี่ยจะถูกฆ่าหมดเพราะฉะนั้นอาจารย์ที่เป็นครูคนที่เป็นครูคนที่มีความรู้มากๆของคนเขมรเนี่ยจะถูกฆ่าหมดประวัติศาสตร์ทุกอย่างเนี่ยจะถูกเผาทำลายหมดเพราะฉะนั้นคนเขมรก็เลยไม่รู้ประวัติศาสตร์เราก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้เขาด้วยแล้วตอนนี้เขากำลังสร้างชาติการสร้างชาติของเขาก็คือทำให้ตัวเองรักชาติอะไรที่เป็นวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับไทยเขาก็โมเมไว้ก่อนว่าเป็นของเขาทั้งๆที่คนไทยเนี่ยไปปกครองเขมรเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองให้ลึกๆจริงๆแล้วก็คือเขมรนั่นแหละได้รับอารยธรรมของไทยไปเยอะประเพณีของไทยไปเยอะเพราะว่าไทยไปปกครองอยู่คนชนพอเรามีอำนาจในเขมรเนี่ยประเพณีปฏิบัติอะไรเนี่ยมันก็จะต้องเป็นแบบไทยหรือแม้แต่โขนเขมรเนี่ยคือคนไทยก็ส่งคนไปสอนในสมัยนั้นไปสอนให้กับกษัตริย์ในวังเขมรเนี่ยให้รู้ว่า โขนไทยเป็นยังไงแล้วก็ไปสอนเขมรเขมรก็เลยมีโขน คล้ายๆกับไทยนะครับมันก็เลยพอประชาชนเขาได้ข่าวไม่รู้เรื่องพอเห็นโขนไทยอ้าวมันเหมือนกับของเขาเขาก็คิดว่าเป็นของเขาเพราะนั้นเราเข้าใจนิดนึงว่า เขาประชาชนของเขาเนี่ยถูกปิดกั้นข่าวสาร ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรู้มากไม่รู้จริงแล้วเขาถูกปลูกฝังถูกระดม ถูก ล้างสมองให้เชื่อในสิ่งที่ ผู้นำเขาต้องการให้เชื่อ และที่สำคัญเขากำลังเลือกตั้งมันก็เลยมีปัญหาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมเพราะนั้นเรามองเขมรอย่างเข้าใจ เราต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเขาถึงเชื่ออย่างนั้นถ้าเรามองเขาอย่างเข้าใจเราก็จะไม่เกลียดชังกัน ไอ้สิ่งที่โต้ตอบบนโลกออนไลน์มันก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตเรามากมายนะครับเพียงแต่เราโต้ตอบใช้เหตุผลนะครับ พอเราใช้เหตุผลเดี๋ยวความเชื่อนั้นมันก็เป็นความเชื่ออย่างมวยไทยเนี่ย เราไม่ต้องไปป่าวประกาศให้คนอื่นรู้แล้วครับผม คนที่จะบอกว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ยก็คือทั่วโลกเขายอมรับ กุนขแมร์ ยอมรับโบกตอหรือยอมรับมวยไทยมากกว่ากัน ต่างชาติเนี่ย เขารู้จักโบกตอหรือรู้จักกุนขแมร์ หรือรู้จักมวยไทยมากกว่านั่นแหละคือคำตอบ เพราะนั้นในฐานะที่เราเป็นเจ้าของ เราไม่ต้องไปป่าวประกาศให้เขาเชื่อและศรัทธาคนภายนอกต่างชาติทั่วโลกเท่านั้นแหละที่เขาจะบอกว่ามวยไทยหรือกุนขแมร์คือต้นตำรับเพราะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียส เราต้องมองเขมรอย่างเข้าใจนะครับ ว่า ข่าวสารมันเข้าไม่ถึง เขาถูกล้างสมองอยู่เขาถูกปลูกฝังให้เชื่อในสิ่งที่ผู้นำเชื่อเพราะฉะนั้นความคิดความอ่านที่เขาออกมามันก็กลายเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองโลกอย่างเข้าใจเราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เราจะไม่โกรธกับคนเขมรเพียงแต่ว่าเขาก็ แสดงความเป็นเจ้าของในลักษณะที่ว่าคนไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็แค่นั้นเองเพราะนั้นมองโลกอย่างเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจมนุษย์ด้วยกัน สวัสดีครับ